อง
เมื่อสมัยก่อนไอ้ พระมหากษัตริย์อะเรา ต้องประวัติมันพี่พี่ไม่ค่อยรู้ประวัติเหมือนกัน
ท่านท่านอาจจะพักอยู่ที่เนี่ยเนาะ
ใช่ใช่อุทยาน สมัยขอมสมัยอะไรนะทวารวดีอะไร ประมาณนั้นอะ
ไม่แน่นะเราอาจจะเคยเกิดในยุคนั้นมารอบหนึ่งก็ได้นะเจ๊เนาะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เจ๊ถึงต้องมาอยู่ที่เนี่ยเนาะ
มาอยู่ ถึงมาอยู่ศรีเทพ
ใช่ไหมคะ
ใช่
อุ๊ยพี่เขาน่ารักจังเลยแต่งตัวน่ารักจัง
<laughs> ค่ะ
เรามาเหยียบ ผืนแผ่นดินพื้นเกตเก่าแผ่นดินศรีเทพนะคะ
เป็นเป็นศรีเทพ
นี่ฝั่งนี้สวยค่ะ
เดี๋ยวเราออกทางนี้แล้วก็ลงร่มนี้ก็ได้
เราอาจจะเคย เราอาจจะเคย อยู่ รู้สึกจะมีคนเขาคอยแบบพูดเนาะ
อืม
เนี่ยตะกี้เนี่ย
ใช่ใช่ นะแล้วก็มี
แล้วตัวนี้คือหลักๆใช่ไหมคะเจ๊
อันนี้หลักๆคืออันนี้ของคลองในปางสองพี่น้อง อันนี้ปางสีเทพ
ไปไปดูปางสีเทพปั๊บเจ๊
แล้วล่ม
เราเข้าไปขอพรข้างในได้ไหมเจ๊
ได้พี่ว่าได้นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาให้ขึ้นหรือเปล่าเมื่อก่อนเคยเข้าไปไหว้
พออะไรมันเป็น อุทยานแล้วเป็นอะไรก็มันก็เลยมันต้องมีขีดจำกัดอะเนาะ
มันเหมือนว่าแบบ เหมือนอยุธยา ใช่บางทีเขาไม่ค่อยขึ้นคือคนขึ้นเข้าไปเยอะๆเนี่ยเป็น มันก็เกิดการทรุดโทรมได้ เมื่อก่อนโอเคเข้าไปไหว้กันขอพรแต่ว่าเมื่อ ว่าเป็นอุทยาน ใหญ่
ใช่ไหมคะ เราเองเราก็ต้องอาจจะเคยเกิดในยุคนี้มาก่อนเนาะ
ใช่
คนที่เข้ามาอยู่ในจังหวัดที่ใกล้เคียงเนี่ยเหมือนคนอยู่อยุธยาเนาะ
ใช่
บางคนอยู่อีสงอีสานก็ต้องกลับมาอยู่อยุธยา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมันต้องมีกำหนดมาเนาะ
พี่อ่ะพี่เกิดชัยนาทแต่พี่มาเป็น
อืม
ลูกใต้บริวารเจ้าพ่อศรีเทพอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพก็เหมือนคน
นี่แหละค่ะท่านก็จะให้พรหนู
เพชรบูรณ์คนศรีเทพ พอใช่
ให้หนูมีลูกซุปเปอร์คนที่เจ็ดอยู่ที่
สาธุพรนั้น พี่ก็อยากเป็นซุปเปอร์เหมือนกันวันนั้นจะสำเร็จสาธุ
ทำได้นะ บางอย่างที่เรา
สาธุ
บางอย่างที่เราเคยเราก็เปลี่ยนแปลงเจ๊อย่างวันเนี้ยเห็นป่ะ เนาะ
อืม
มีพี่ๆเขาชมเห็นไหมนะ สุดยอดแล้วค่ะ เราเกิดเป็นคนไทยเราโชคดีเนาะ เราได้ไม่เป็นเมืองขึ้นใครตั้งแต่นั้นมา แถมประวัติศาสตร์ต่างๆก็เนาะเจ๊
หลบหลบหลบล้มล่ม ไม่ดี
นี่ไงคะก็ทะเงียนล่มเจ๊ อันนี้ปางสีเทพใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะที่ทำให้ขึ้นมรดกโลก
ที่หลัก เออคือทั้งหมดแหละมีส่วนทั้งหมดเลย
จ้ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นหลักของ เป็นหลักเขาข้างนอกด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วย
ส่วนหนึ่งคืออายุยาวนานเนาะ
ใช่
หนึ่งพันเจ็ดร้อยปีอะค่ะ
ใช่
เห็นโครงกระดูกมนุษย์ตะกี้ก็รู้สึกได้เนาะ
ใช่
สุดยอดนะคะ มีโอกาสมาท่องเที่ยวกันเนาะ ไทยเที่ยวไทยช่วยกัน
มรดกโลก
อนุรักษ์มรดก โลก เขาห้ามขึ้นซะแล้วอะเจ๊
ใช่ใช่ห้ามขึ้นแล้วเราก็ยืนไหว้ข้างล่าง แสดงว่าเป็น
เขาคงกลัวมันทรุดมั้ง
ใช่
นะคะ สวยมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำแน่เลย
บ่อน้ำอะไรข้างหน้ามันมีป้ายบอกด้วย
เนี่ยค่ะ
ข้างหน้า
เป็นบ่อน้ำอะไรคะ เที่ยวกันนะคะ